เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บี ที ยู นะครับ เอ ที เค ซี หนึ่งห้า ที วี ทู เอช นะครับจากไดกิน
ในเรื่องของดีไซน์ไซส์ของเขานะคะแผงคอยล์ร้อนคอยล์เย็นเนี่ยมีขนาดเล็กลงกว่าเดิมถึง
นี่
ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวค่ะ
ครับผมดูดีมากนะครับแล้วก็ในเรื่องของการประหยัดไฟเบอร์ห้านี่ก็เป็นจุดเด่นเหมือนกันนี่ฮะนี่ครับ สองหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบบาท
เป็นตู้เย็น
มา
multi-door อาร์ เอฟ หกห้า เอ เก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่ง บี หนึ่งสองสอง
อืม
จากแบรนด์ Samsung นั่นเองคุ้มมากเลยทีเดียวด้วยไซส์ของเขาที่ขนาดใหญ่มากหน้าจอตัวนี้แหละที่ภูมิใจจะ
นี่
present เป็นยังไงบ้างพี่คิวบอกว่าแบบอยากได้ความทันสมัยใช่ไหมรุ่นนี้เนี่ยบอกเลยว่าจัดเต็มพี่คิวอยากจะเขียนเมนูอาหารเปิด
ไหนไหน ครับ
YouTube นะคะจะดูเมนูฟังก์ชันหรือว่าเซตเมนูต่างๆไว้นี่เห็นไหมคะเตรียมไว้ได้พร้อมเลย
อืม อ่าฮะ นี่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  หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ของ เอ ดับเบิลยู ดี ยู เค หนึ่งพันสามร้อย เค ที จากโตชิบานั่นเองเขาสร้างในเรื่องของเครื่องเนี่ยเต็มรูปแบบเต็มอัตราเลยทีเดียวค่ะ
นี่ และเทคโนโลยีสำคัญนะครับที่ดีที่สุดของโตชิบ้าครับนั่นคือ Great Wave นั่นเองนะครับทุกคนฮะ
ใช่
ดีมากๆครับตัวนี้พิเศษเนี่ย
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องซักผ้าฝาบน ดับเบิลยู เอ หนึ่งห้า อาร์ หกสามแปดศูนย์ จากแบรนด์ Samsung นั่นเอง ในเรื่องของ Intensive Wash เพิ่มพลังซักขจัดคราบเพียงปุ่มเดียวก็คือสามารถขจัดคราบฝังลึกได้ดีมากยิ่งขึ้น และเพิ่มความหอมด้วย Deep Soft Trainer ค่ะ ในเรื่องของความเพิ่มความหอมนะคะด้วยการแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มก่อนการซักนั่นเอง หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ห้าสิบห้า นิ้ว ห้า อัพ แปดพัน พี ที บี จาก แอล จี นั่นเอง ให้เป็นเฟรมกรอบรูปนิดนึงตัวขอบของเขาซึ่งพี่มินเนี่ยก็ค่อนข้างชอบมากเลย
อืม เป็นเฟรมกรอบรูปแบบนี้แล้วนำไปเป็นกรอบรูปด้วยไหม แอล จี เนี่ย
ได้อยู่แล้วพี่คิวเขาสามารถที่จะเปิดรูปภาพนะในโหมดของเขาเพื่อทำให้เป็นกรอบรูปตั้งอยู่ที่บ้านก็ได้เช่นเดียวกัน
ครับ อืม เหลือเพียง สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
คิว แอล อี ดี ที วี ห้าสิบห้า นิ้ว คิว เอ ห้าห้า แอล เอส ศูนย์สาม จากแบรนด์ Samsung นั่นเอง เป็นกรอบรูปเลยทีเดียวตัวกรอบของเขาที่มาพร้อมแบบนี้เลยค่ะ สามารถที่จะซื้อเพิ่มเติมได้นะ เรื่องของสีกรอบของเขา และนอกจากนี้นะคะ ตัวภาพของเขานะคะ ที่ทำให้เป็นกรอบรูปได้ดีและคมชัดแบบนี้ เพราะเขามี คิว แอล อี ดี เทคโนโลยีนะคะ ภาพที่สวยสมบูรณ์แบบนะคะ
พิเศษ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ห้าสิบ พี เจ็ดสองห้า จากแบรนด์ ที ซี แอล ค่ะ มีอัลกอริทึมพิเศษจาก ที ซี แอล ที่ชิปเซ็ตประมวลผลแบบเรียลไทม์เพิ่มประสิทธิภาพปัญหาซอฟต์แวร์ให้ทุกท่านนะคะ
ครับ
ลดเลยนะอย่างดีเลยนะ ในการใช้งานได้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้น Micro Dimming ปกติอยู่ในรุ่นท็อปท็อปเท่านั้น รุ่นนี้จัดมาให้ด้วยเช่นเดียวกัน เพียง หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
กับ แอล อี ดี ที วี ห้าสิบ นิ้ว สี่ ที ซี ห้าศูนย์ บี เค หนึ่ง เอ็กซ์ จากแบรนด์อะไรครับพี่เมน
Sharp นั่นเอง black light หลอดภาพของเขานะคะ
ครับ
ที่ให้ความละเอียดภาพระดับ Ultra เอช ดี เลยทีเดียว มองภาพทุกรายละเอียดได้ชัดเจนนะคะ แม้ในที่มืดหรือที่ฉากสว่างมาก เขามีการปรับอัตราคอนทราสต์ต่างๆ
ใช่
เพื่อให้เหมาะสมกับการรับชมในทุกมุมทุกๆมุมมองแล้วค่ะ
หมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบบาท
นะ